ไปทุกคนวันนี้นะคะ หนูอ้อมอยู่ที่อุบลราชธานี พาทุกคนมามาแวะตลาดริมทางเนาะเป็นตลาดของป่านะ ทุกคนดู มองเข้าไปด้านใน เห็ดแบบเยอะมากดูสิป้าดเห็ดอีหยังแน่คะนี่คือหลายแท้
มีเห็ดเฟิงเขาเห็ดไข่เห็ดกอ
เห็ดเพิงเขาเห็ดไข่เห็ดกอ
เห็ดปวก
กองแล้วเท่าใดนี่แม่
แปดสิบจ้าสองถาดร้อยห้าสิบ
แปดสิบสองถาดร้อยห้าสิบป้าดคือได้หลายแท้
อันนี้ห้าสิบบาทเห็ดกอ
ห้าสิบบาท อันนี้เด้เห็ดไข่นี่เด้
แปดสิบคือกันจ้ะ
แปดสิบคือกัน
สองสองถาดร้อยห้าสิบจ้ะ
อุ้ยคือพ่อซื้อแท้ สองถาดร้อยห้าสิบว่าสั้นพี่น้อง อุ้ยเยอะแยะเลย อุ้ยเห็ดเพาะก็มี
อ๋อถุงละร้อย
เห็ดเพาะถุงละร้อย เพาะฝ่ายแม่นบ่แม่อันนี้สีขาว
ไอ้ใบสามร้อยมันเขาจ้าไข่ก็มีหนังก็มี
อืมป๊าด เห็ดเพาะ
เอาแม่จ้าขอหนัง
หน่วยใหญ่ขนาดเลย โลละเท่าใดนี่แม่
โลละสองร้อยห้าสิบ
โลละสองร้อยห้าสิบ ป๊าดใหม่ๆเลย อันนั้นเห็ดเพาะฝ้าย
ขอฝ้าย
เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งอีหยังฮื้ออันนี้เขาเอิ้น แม่
เฮ็ดเพิง
ค่ะ
เฮ็ดเพิงอันตัวเฮ็ดเพิงค่ะ
ป๊าด
เพิ่งเขาค่ะเพิ่งเขาดอกเดียว
หลายแท้ เห็ดเผิ่งโอ้เห็ดเห็ดช่วงนี้เห็ดเผิ่งกำลังออกบ่แม่
กำลังออกลูกหลาออกพอดีกำลังออกมือ
ป๊าดหลายคัก อันนี้เห็ดอีหยังนี่แม่
อันนี้เฮ็ดทานลูกอ่ะ
เห็ดถ่านอุ้ยดอกงามขนาดเลย
เฮ็ดทานนี่ห้าสิบบาท
ตะมุตะมิ เห็ดไข่ดูสิ เห็ดไข่เห็ดไข่เหรอ เอ้า อันนี้กินได้บ่แม่
ได้ลูกหลา เป็นเฮ็ดหยอเฮ็ดหยอเฮ็ดเพิงหยอเพิ่นเอิ้น
เห็ดผึ้งบ่ เห็ดผึ้งหยอ ปานเห็ดหลายหลายพี่น้องงามงามเห็ดอีหลี เดี๋ยวภาพเข้าไปเบิ่งข้างใน
ไข่เอา
ของป่าจริง ๆ ทุกคนมันมีแต่เห็ดทั้งนั้นเลยดูสิเดินไปร้านไหนก็มีแต่เห็ด
แปด
เห็ดเยอะมากเลย
ดีค่ะ
เห็ดถ่าน เห็ดไข่
ห้าสิบทุกจานเลยค่ะ เลือกเอาเลยค่ะ
ป๊าด
พริกยังเศร้าบาทจ้า
เบิ่งจานบางใหญ่จานละห้าสิบบ่นี่แม่
จ้าจ้าเลือกเอาเลยค่ะ
ป๊าด
เลือกเอาเลย
บักเผ็ด
เก็บเองขายเองทำจานใหญ่ๆ
ปลูกเอง ผักใส่แกงเห็ดก็มี
เลย
อันนี้อิหยังนี่แม่นี่
อันนี้ขิงปลาขิงกระต่าย
ขิงป่า
แมนมาละสิบบาทจ้า เอาไปปลูกน้ำก็ได้แมนกินก็ได้
เอาไปปลูกบ่
เนี่ยเขาอืดท้องแน่นท้องเนี่ยเขากินหัวมันนี่บกวะ
อืม ค่ะ
มันเป็นยา
ป๊าดเห็ด โอ้ยเห็ดเยอะมากเลยทุกคน เต็มเลย
แปดสิบจ้าสอง
สมุนไพร
เห็ดไข่
ถาดร้อยห้าสิบจ้า
สองจานร้อยห้าสิบ ป๊าดจักสิจักสิเบิงจักสิเบิงหยังย่างเข้ามา
เฮ็ดเพิงเขาบ่จ้า
เห็ดเห็ดแบบเยอะมาก
เฮ็ดนะจ้าเด้อเฮ็ดปะจ้า
โอ้ ป๊าด
เฮ็ดเพิงจ้าเฮ็ด
ไปร้านใดก็มีแต่เห็ดเต็มเบิดเลยพี่น้อง
ซื้ออะไรมาซื้ออะไร
แม่เขาเอิ้นว่าตลาดอีหยังคะนี่
ตลาดกงย่างจ้า
ตลาดกกยาง
วัดป่าคือวัดป่าคือวัด ดีกว่าล่ะ
ตลาดกกยางวัดป่าเครือวัลย์
มาซื้ออหย่าง
เอออยู่อุบลราชธานีเด้อทุกคน ใครที่อยากจะตามมาซื้อของป่า หรืออยากนำมาซื้อเห็ดจังซี่นำมาได้เลย หลายแห้งอุ้ยเห็ดเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนราคาไม่แพงด้วยเนาะ จานละห้าสิบบาทจานละแปดสิบบาท
อ่ะบักเขือบักแตงบักถั่วด้วยจ้า
คุณผักสดๆก็มี
แหนเน็ตมันหมูมันไฟบ่ไร อันหยังจ้า
เยอะแยะเลยป๊าดร้านนี้ก็มาเฮ็ดอีกแล้วนี่
เอาแน่ค่ะ
เต็มเลย คักคักคัก
เห็ดคนเขาแบบงามเลยค่ะมือเห็ดไข่
คุณเบิ่งแหน่
เบิ้งหลายค่ะ
ถาดบักใหญ่บักใหญ่
อันนี้กิโลหนึ่งอันนี้ร้อยหนึ่งตัวนี้กิโลหนึ่งสามร้อยห้าสิบ
ป๊าดติโท
ตัวนั้นร้อยหนึ่งตัวนี้ห้าสิบให้ใครมีทุกราคาค่ะ
ค่ะ ป๊าดหลายอีหลี เฮ็ดหลายอีหลี
ตัวนี้จ้ะ ไปแล้วมันเกิน
ไก่ก็มีค่ะ ไก่บ้าน ไก่ก็มีขนมก็มีมะม่วง มาร้านนี้เฮ็ดอีกแล้ว
เห็ดผึ่งเขาเห็ด
ป๊าดเห็ดขมเห็ดผึ้งเขาเห็ดไข่
มีเห็ดไข่เห็ดกาบย่างจ้า ปลากด
หอยก็มี
ปลากดร้อยห้าสิบห้าสิบจ้า
หอยนา ปลาก็มีฝั่งนี้ปลามาแต่ไสคะนี่แม่
ปลาโขงค่ะ
ปลาแม่น้ำโขงป๊าดเป็นตาแซ่บเป็นตาหนึ่งแซ่บเนาะปลานาง
อร่อยสี่สิบ ค่ะมาค่ะตักจันมาค่ะตักแตนกับมีเห็ดคอจ้า
อุ้ยตั๊กแตนก็ม
ค่ะตักแตนถุงละร้อยจ้าตักแตนบ่ค่ะ
ี อุ้ยตั๊กแตนทอดก็มี
ขอได้ไหมค่ะ
ตั๊กแตนทอดกินไหมอุ้ยอันนี้นางจักจั่น
นางจักรจันทร์ ค่ะ
นี่อุ้ยอยากกินตั๊กแตนทอด ปลาส้มปลาทู นึกตอนแรกนึกว่ามันมีแต่ร้านที่อยู่ริมถนนบ่แม่นย่างเข้ามาทางในก็มีอีกคือกัน ร้านตำบักหุ่งก็มี ผักมีสี่ใบคือหลายแฮงเลย เนาะมีเยอะมากเลยเดี๋ยวพาเดินออกไปดูข้างหน้าฝั่งริมถนนนะทุกคน
โอ้ยไปทำทางไป แม่ควรทาง
ไป โอ้ยรถจอดแม่เบิง ฟังทั้งพุ่นบ่เท่าใดพี่เนี่ยเบิงฟังทั้งพี่ ยาวเต็มตึงเลย คนมาแวะซื้อของแม่หลายค่ะ ใครอยากนำมานำตามกลับมาซื้อเขาเรียกว่าวัดป่าโอ้อันตลาดอะไรนะ
เครือวัลย์ ป่ายาง วัดป่าเครือ
วัด วัดป่าโอ้ตลาดป่ายางตรงข้ามกับวัดเครือวัลย์ทุกคนพิกัดนะคะอุบลราชธานีเด้ออย่าลืมตามมาซื้อกันเด้อทุกคนพิกัดของป่าของหาทานยากโดยเฉพาะเห็ดขึ้นหลายแห้งนะนี่เพิ่นแม่แม่เพิ่นบอกว่าเห็ดกำลังออกเนาะค่ะตอนนี้หลายคักเลยล่ะไผมาตอนนี้ได้กินเบิดซุเห็ดเห็ดไข่เห็ดกอ เห็ดอิหยังอีกเห็ดละโงกก็มี ตามมาซื้อกันเด้อทุกคน